สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันเวทการทองสิริตัวแทนจากกลุ่มสองค่ะ
กับผมเด็กชายสรวิทย์ศรีวงศ์ตัวแทนจากกลุ่มเจ็ดครับ
ตอนนี้เราอยู่หน้าวัดบูรพารามนะคะ
เราจะมาศึกษาและถ่ายทำวิธีการทำต้นเทียนประเภทติดพิมพ์นะครับ
วัดบูรพาราม ตั้งอยู่ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัด Ubon ราชธานี แต่เดิมที่ตั้งของวัดบูรพารามนั้น เป็นหมู่บ้านแสนตอ หมู่ที่ หก ตำบลปทุม อำเภอเมือง จังหวัด Ubon ราชธานี เมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ทางเทศบาลได้ขยายเขตเทศบาลเมือง Ubon ราชธานี วัดบูรพารามจึงอยู่ในเขตเทศบาลเมือง Ubon ราชธานี ตามประวัติวัดบูรพาราม ไม่มีท่านผู้ใดเขียนไว้ชัดเจน จึงได้อาศัยแต่คำบอกเล่าของคนเฒ่าคนแก่เท่านั้น ซึ่งท่านก็เล่าว่าแต่เดิมนั้นที่ดินตรงนี้เป็นป่าไม้โสงเสง ซึ่งหมายถึงป่าโปร่ง เป็นที่อยู่ของสัตว์หลายชนิด ผู้คนไม่ค่อยเข้าไปจึงเหมาะแก่การปฏิบัติธรรม หลวงปู่ทาสี หลวงปู่เสา ได้ไปปฏิบัติธรรมขณะนั้นเป็นเพียงสำนักสงฆ์
สวัสดีครับ ตอนนี้เรามาถึงขั้นตอนแรกนะครับ เราอยู่กับพี่บอลนะครับ เป็นคนที่จะมาสอนเราทำการต้มขี้ผึ้งนะครับ แล้วต้องต้มระยะระยะเวลานานเท่าไหร่นะครับ หนึ่งชั่วโมง แล้วพอครั้งครั้งหนึ่งอะต้มประมาณสองถังเนี่ยครับ สองถึงสาม ปี๊บปี๊บครับไม่ใช่ถังนะครับ แล้วปริมาณขี้ผึ้งเอามาจากไหนครับ หรือว่าซื้อเอาหรือว่าใช้ของเก่า
ของเก่าก็ใช้ของใหม่ก็ใช้ของใหม่ ผึ้งแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ปี๊บผึ้งแท้นะครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
เห็นไหมครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับเนี่ย ประมาณกี่บาทนะครับ
กิโลสี่ร้อยห้า
กิโลละสี่ร้อยห้าสิบนะครับ แล้ว ก็ต้องใช้ไฟยังไงล่ะครับ
ใช้ไฟขนาดปานกลางใช้ไฟมากมันจะไหม้
ใช้ไฟขนาดปานกลางนะครับ ถ้าใช้ไฟมากมันจะไหม้
ต้องขยันเดินมาดูผึ้งทุกครั้ง
เราต้องขยันด้วยนะครับ มาเดินดูผึ้ง
ถ้าเราปล่อยทิ้งไว้อาจจะไหม้มันจะลุกเลย
สงสัยข้างไหนครับเขาไม่อยากไหม้
คนขายก็เลย
แล้วพอขั้นตอนนี้ขั้นตอนต่อไปคืออะไรครับ
ผึ้งครับ
เทผึ้ง
ตอนที่เราอยู่วันนี้ต้องผ่านกระบวนการกรอง เสียอะไร เป็นน้ำผ้า ไป
ในการขึ้นรูปร่างของเทียนนั้นเกิดจากการนำกะลามะพร้าวนำมาขึ้นโครงลงปูนพลาสเตอร์ แล้วนำเทียนมาจุดเป็นลาย การหล่อต้นเทียนประเภทติดพิมพ์มีขั้นตอนและวิธีการคล้ายกันกับการหล่อต้นเทียนประเภทแกะสลักทุกขั้นตอน แต่มีความแตกต่างกันสองประการคือ การหล่อต้นเทียนประเภทติดพิมพ์ใช้ขี้ผึ้งคุณภาพพอใช้ได้ ซึ่งมีราคาถูก แต่การหล่อต้นเทียนประเภทแกะสลักใช้ขี้ผึ้งคุณภาพดีและราคาแพงกว่า ทั้งนี้ก็เพราะว่าหากขี้ผึ้งคุณภาพไม่ดีเมื่อแกะสลักแล้ว ลึกและซับซ้อนหลายขั้น ขี้ผึ้งจะแตกหัก
ในพระบัญชรแวดวงวงล้อมแห่งพระ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ ก็พวกเรากลุ่ม เจ็ด กับกลุ่ม สอง นะคะ เราอยู่ที่งานแห่เทียนเข้าพรรษาประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะ ตอนนี้พวกเราก็อยู่หน้าศาลากลางนะคะ มีคอนเซปต์ว่า หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ปีรุ่งเรืองเมืองธรรมงามล้ำเทียนพรรษาภูมิปัญญาชาว Ubon ค่ะ